ท่านผู้ชมลวดลายทางผาผนัง ผู้
เมื่อ100 ปีที่แล้วมันคงจะแบบ
มีไหม มีไหม
คงจะรวยขนาดเนาะเจ้าของนี่เนาะ
นี่
คือจะแบบโคตรรวยเลยแหละ
รวยมากเลยแหละ
สมัยนั้นรวยแล้วก็มี
ไม่รู้
อ๋อ
มันก็ได้ทั้งสองฝั่งอะแหละ
มันหน้าสองข้าง นี่หลังบ้าน เป็นระเบียงหลังบ้านฝั่งโน้นนี่ข้างหน้า
เออ
เบิ้งเหล้าคนไหม เหล้าใหญ่มากเลยค่ะ
อันนู้นก็ตึกคล้ายๆกัน
เป็นครอบครัวใหญ่อีหลี
สมัยก่อนน่าจะมีแกตึกนี่แหละ อันนี้น่าจะเป็นป่าเป็นหยังแหละ
แม่นแม่นน่าจะเป็นป้า
น่าจะเป็นป่าหมดเลยเนาะ น่าจะเพิ่งเกิดมาที่หลังละตึกซุมนี้
มีสองตึก โอ้
อันนี้คือถังเก็บอะไรนี่ ถังน้ำเหรอ
ทั้งน้ำเลยเบิ้งทรง
คอยยอม
อันนี้น่าจะเป็นเก้าอี้ใช่ไหม
คอยยอมอย่างหนึ่งก็คือเขามีหัวคิดน่ะนะแต่คนสมัยนั้นน่ะ
อ๋อเป็นเก้าอี้ใช่ไหม
สามารถออกแบบเฮือน สามารถออกแบบ
นี่จะเป็นบ่อน้ำสวยนะ
อาคารได้
อาจจะเป็นบ่อน้ำแล้วเขาทำครอบไว้กันคนตกแต่ก่อนนะที่เป็นน้ำสร้างเขาใส่อยู่เนี่ยครับ
โอ้ โดยโดย
เบื้องแล้วนะ
แม่นละแม่นละ ปะ เฮือนหลังนี้ก็ถือว่าล้างไปเลยไปกับกาลเวลา เออ
เพราะว่าส่วนหลายคน บ้านอันนี้แหละที่เป็นลูกหลานอันน่ะทางเวียดทางหยัง
อืม ว่าเจ้ามีฮอดอู่เด้อู่ โอ้สุดยอด ไป ได้แล้วบ่
ในตึกนะ
ไปไป
ไปดูเฉยๆเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวไปเบิ่งตึกอันหนึงอีกแล้วเดี๋ยวจะเมื่อเนาะ
ตึกไหน
ออกทางนี้ใช่ไหม
ตึกหยังอีก
ตึกเก่าที่มันแบบ สมัยสงครามแล้วก็เจ้าแบบฆ่ากันแล้วแบบเป็นหม่องหลบภัย
โอ้โดยโดยโดย
เป็นหม่องหลบภัยแล้วก็ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกที่เขาก็ลืมแล้วประวัติศาสตร์ประมาณนั้นแหละมันที่มีความสำคัญอยู่
โดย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 ไปไปไป โดยโดยโดย โอ้มีต้นโพบ่นี่ ต้นโพป่งแม่นอะไรต้นโพ
มีนอนด้วยตรงข้างหน้าเจ้านะ
ต้นโพ
ต้นโพ
เบิ่ง
เพราะว่ามันมีนกเนาะนก
บรรยากาศข้างข้างหน้าก็ได้ เบิ่งจังหน่อย
กินแล้วก็มา
โดย
บอกไทยจังหน่อยบอก
ใส่
โดยโดย
คุณฟังคุณข้างหน้า
โอ้
อันนั้นบ้านเมือง
ดีนะเนี่ย
คักคักคัก หึ โอ้โห บรรยากาศ โอ้
ไอ้ตึกนี่เพิ่นเป็น
เก่าแก่อีหลีท่านผู้ชม
ร้านคาเฟ่
ร้านกาแฟบ่
แม่
เด้เด้
นี่ถนนนี่ถนนนี่ถนน
มีชื่อถนน
ถ่ายไว้ถนน
มีชื่อถนนโอ้งามหลายท่านผู้ชม
ร้านคาเฟ่ บ้านเมืองนี่เส้นนี้
อืม งามเนาะถนนสายนี้ ถนนสายนี้งาม โอ้ ถนนสายนี้งามหลายท่านผู้ชม ฮะ
ขายบัว
เออ
นายคำสิงห์อุดมเดช
งามแต่ถนนสายนี้ท่านผู้ชม
อันนี้ที่สร้าง
เป็นตึกเก่าแล้วก็เจ้าก็ดัดแปลงมาเฮ็ดร้านกาแฟทางลุ่มนะ บ้านโบราณของ
นี่ มันสิมีชื่อคฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์ นั่นเนี่ยชื่อไว้เห็นบ่
คฤหาสน์เนาะ โดยโดย
เขาสิเขียนชื่อไว้ 1933ปีที่สร้าง
โดย โดยโดย
อ่า
ประวัติคฤหาสน์
ประวัติมันสิมีประวัติอิหยังนะแต่ข้างในสิเป็นคาเฟก็นั่งเล่นไป ตึกนี่ล่ะ เพราะว่ามองนี้มันสิเป็นซอยแบบคนมาพักผ่อนมากินกาแฟร้านมันหลายเดะ
โดยโดย โดยโดย
เขาก็สิไปนั่งกินหม้องนั้นหม้องนี้ หลาย
ไม่เคยมาตอนนี้เหมือนในเมืองในกรุงเทพเลยเนาะ
เอ้า
ฮะ
บ่เคยมาบ่จอยนี่
เหมือนในกรุงเทพเลยเนาะแบบเหมือนแถวๆในใจกลางเมืองกรุงเทพที่มันรู้ๆนะ
แม่นแม่น เห็นแต่ในโทรทัศน์
เออ
คือสิ่งของแพงขนาดเนาะแถวนี้เนาะ
ก็ปกตินะปกตินะ
กาแฟมันแก้วละ100คุณบอก
ไม่ถึง บ่ถึง
ได้ล่างแฟนก็ยื่นให้ช่อง5 บาทละ
อืม
<laughs>
พฤหัสนี่ก็คือของ
นั่นแหละชื่อคฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์
อ๋อนี่คือคำที่มาของคำว่าคฤหาสน์ มันเป็นแบบนี้คฤหาสน์
แสดงว่า สองตึกนี่เป็นทายาทกันเครือญาติกัน
นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่เนี่ย
น่าสิเป็นแบบนั่นแหละ
น่าจะเป็นเครือญาติกัน
ลอง search ดูใน Google ดูนามสกุลนี้
อุดมเดช
ชวัฒน์
สวัสดิ์
อาจสิมี
อาจจะเป็นนามสกุลคนที่รวย
1933 แหน่
เชื้อสาย
ยังมีอยู่บ่
คนรวย
ยังมีอยู่ งามหลายงามหลาย
ไปนะ
ไป
ไปเบิ่งตึกเก่าอีกมาดอก
โอ้ซอยจะเป็นไปนี่เลยซอยเขาจะ
บ้านห้วย เรื่องมีหลาย จ้อง
งาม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  ไปท่านผู้ชม ไปสถานที่ใหม่ ไปคลิปใหม่เนาะ
กัปตันเราไปทางนี้ใช่ไหม
ทีมงานกับพาสายุเลาะย่างใหญ่ พบกันใหม่คลิปต่อไป
ดูโลก
สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้ง ตอนนี้ก็ ไอกีเนาะเพิ่นพาสาวยูและทีมงานมาเบิ่งตึกเก่า
ได้ดูข้างหน้า อันนี้เป็นตึกเป็นย่านยุงเข้า
สมัยสงครามโลก
เป็นย่าน
ครับท่าน
แม่น มันสร้างเข้าอู้เข้ามองเล่าเข้า
โอ้ อันนั้นบ่อูข้าว
วันนี้เราพาพี่น้องฝั่งลาวมาดูอะไรไม่รู้นะ
คือกันบ่
นี่คือบ้านโบราณ
คือเดียวบ่
แต่ก็คืออยู่เราเข้า
บ้านโบราณ
บ้านโบราณก็ถือว่าทันสมัยอยู่ เนาะ
โด
แม่น ไประวังรถเด้อ
ห้อง
ไป
ใช้กล้องตัวนี้ดีกว่า
บ้าน
เราก็เพิ่งเคยมาแล้วท่าน เมืองเก่าบอกบ้านเก่าบอก
โอ้ ตั้งแต่สมัยตั้งเมืองเมืองนี่ตั้งพุ่นแหละเนาะ
แม่นตั้งแต่ฝรั่ง
ฝรั่งปกครองฝรั่งมาอยู่ โอ้อายุ100ปลาย200 ปีพู้น
ร้อยปลายแม่น
แล้วก็
สภาพเก่าเบิด
แม่นเก่าอีหลี
บ้านเก่าแล้วไม่มีเจ้าของบ่เนี่ย
ไม่มีเป็นของเทศบาลเขาดูแลแต่ว่าเขาก็ แบบว่าคล้ายๆแบบมันเป็นเจ้าของสืบทอดมา แบบนี้
อ๋อ
เก่าๆแบบนี้แต่มีคนอยู่ก็มี
โอ
เดี๋ยว
้
อันนี้แสดงว่าวงตระกูลเพิ่น มันขาดช่วงมันก็เลยเป็นของหลวงบอก
เนี่ย
โอ้นั่นนั้นเนาะ
เพิ่นอาจสิมอบให้หรืออะไรไม่รู้รายละเอียดเฮาบ่ฮู้นะแล้วฝั่งนี้เก่าแต่ว่าจะเป็น
ไม่รู้เนาะ อยาก
คอฟฟี่เป็นร้านกาแฟ
โอ้
แต่ว่าคล้ายๆกับอันนี้นี่อันเดียวกันกับมังนี่
เขาเรียกตึกอะไรคะ
นี่โน่นประวัติชื่อมันบ้านร้อย
บ้านร้อยปีครับ
ฮะ
ปี
บ้านร้อยปี
บ้าน100 ปีไปเบิ่งประวัติ
บ้านร้อยปี
ไป
ไปดู
ใช่ไหมคะ
ดูป้ายไปดูป้ายมา
ประวัติ
อ๋อนี่เลยค่ะมาดูบ้านร้อยปีนะคะทุกท่าน
โอ้เดประวัติค่ะ ไปดูบ้าน100ปีไปดูประวัติ
โอ้
โอ
อัน้นี้จะทำให้ประทับใจมาก
กว่าแล้ว100ปีนี่
วัสดุ
กว่า100ปีเนาะ
475
ฮะ
ไม่มีเหล็กไม่ใช้เหล็กนะนี่
2475
โอ
เขาไม่ใช่เหล็ก
ไม่ใช้เหล็ก
้นี่ไง
กับโอ้ร้อย
ไม่ใช่อะไรทำอ่ะ
เห็นไหมนี่เห็นคานไหมนี่
กว่าปี
สร้าง
อันนี้พศ
สร้างปี
อ๋อใช่ไหม
ปีวอก
คานไม้นะ
ปีวอกนี่พศ
พศ 2475
โอ้
แล้วก็ไม่ใช้ปูนด้วย
ตอนนี้มัน 252566
บ้านนี้เชื่อไหมว่าไม่ใช้ปูน
เราก็เอามาหารเอามาลบกัน
เอามาลบกันเบิ่งว่ามันเท่าไหร่
2475บ่
เออ
เกี่ยวกับ
นั่นแหละสิเป็นอายุของตึกหลังนี้บ้านหลังนี้
ไม่ได้ใช้ปูนซีเมนต์
มาดูบ้าน100 ปีนะคุณผู้ชม นี่มีบ้านเลขที่ด้วยนะ
นะมีบ้านเลขที่อีก
ไม่มีคนอยู่เหรอ
พวกบ้านพับพวกบอลเนี่ยสั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะ
โอ้โห
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นเรือมา
นี่ไงสร้างพศ
ลงกรุงเทพแล้วก็มาถึงนี่เลยนะ
สองสี่ 75
อันนี้เป็นเจ้าของเป็นแบบเหมือนทรงยุโรป
2435 2400
2475
2475
2475อ๋อ 75มันนั่นเลขเจ็ดเหรอ
75 ใช่
ลบ
โอ้นึกว่าเลข 8
สองสี่สอง
มาดามเกิดหรือยัง
ยังค่ะ
สาม โอ้โห
โอ้ย
โน่นมันจะมีป้ายที่เขาเขียนบอกอยู่ว่าคืออะไรอะไร
เดี๋ยวต้องให้ผู้รู้แนะนำเนาะ
เออเมื่อเราก็ พอได้ยินมานะ
อ๋อพอได้ยินมา
แต่ว่าเราไม่รู้
ว่าจะไม่พามาเลยก็ไม่รู้เลยว่ามี
ว่า
คนพื้นที่แท้เนาะ
ได้มีสองตึกเหลือคู่กัน
โอ้โห
โอ้แล้วก็ใส่กุญแจล็อกไว้อ่ะจะไม่ให้ออก
จะเป็นไม้กับปูน
โอ้
ผสมกันเลย
269ซื้อเลข269
อันนั้นก็แม่
จักปี
เห็นแต่ทีแรก แม่จัน
แม่นบ่เด้อๆอ่า
กับตัว
สอง
2475
2475 ลบ 25
อ่านบ่เป็น 2475
มีแต่ไม้ไม้ไม้
91 ปี
พันห้ามันจะมีแต่วง
อ๋อ
ห่าง
เกือบร้อย
แปดแล้วก็
เกือบร้อย
ที่อยู่สภาพเนี่ยนี่
อีก4 ปีก็หนึ่งก็ร้อยแล้ว อืมบัดอัน แบบวงคณะญาติเขาเจ้าเดะจ้ะบ่มีแล้วปะ
น่าสิเป็น ใช่
แบบ
ไม่รู้ว่าเป็นมอบเป็นหยังให้เพิ่นนี่
เส้นลูกใช่ไหม โอ้
หักเป็นแตกแหงบ่เป็นตะเข้าได้เนาะมันมี
ย้าน
ศิลปะแบบเก่าๆเลยตึกเก่าๆ บ้านทะเล ทะเลเมืองทะเล
เมืองท่าแร่
เมืองแต่ก่อนที่ว่า ช่วงสงครามเวียดอย่างเพิ่นแตกมาแล้วสิไปอยู่นี่หลาย
โอ้
อ่านั่นแหละ มีประวัติถึงเจ้ามาเบิ่งประวัติ
จังพ่อจังเป็นเจ้าว่าบ้าน บ้านเวียดเนาะ
อืม
คนเวียดนามอยู่หลาย
ส่วนหลายแม่นเวียดอยู่หลาย
อืม
อย่าง นี่เด้ ไม่ใช่ยุโรปเป็นตึกหรือคฤหาสน์สถาปัตยกรรมแบบนี่ แบบฝรั่งเศสผสมเวียดนามใช้ภูมิปัญญาช่างและประสบการณ์การก่อสร้างแบบก่ออิฐถือปูนไม่มีปูนซีเมนต์แต่ช่างปูนยวนให้วัสดุพื้นบ้านโดยการนำปูนขาวผสมกับทรายผสมกับยางพืชพื้นเมืองคือ
บง
ยางบงและน้ำอ้อยใช้เป็นปูนประสานอิฐและปูนฉาบทำโครงสร้างส่วนบนเพื่อยึดผนังด้านสกัดโครงเหล่านี้
ปูน
คือแปและโครงสร้าง
หลังคา
หลังคาหน้าต่างทำด้วยไม้ทำวงกบโค้งมีแผ่นไม้ครึ่งวงกลมรับน้ำหนักทั้งประตูและหน้าต่างแผ่นไม้จึงต่อเดือยไม้เกาะเข้าทั้งสิ้นอุปกรณ์บางอย่างเช่นเหล็กก้อนปูน หน้าต่างลูกบิดกุญแจจะสั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสนี่นะโดยผ่านทางคุณพ่อโยเซฟ
หน้าต่าง อื ม คุณพ่อ
กอมบูริเออร์ลงเรือมาถึงกรุงเทพและขึ้นรถไฟมาถึงโคราชเอาบรรทุกเกวียนต่อมาถึงท่าแร่อีกทีหนึ่ง
รถไฟ อ๋อ
นั่นน่ะพวกกรพวกประตูน่ะ
เพื่อจะ อุปกรณ์นี่นะเนาะ
สมัยนั้นบ่มีเด้
ก็ ต้องเอามาแต่ฝรั่งเศส
โอ้ แม่น
เรือโบราณของนายเหลืองหรือใน
บ้านโบราณเมืองโบราณ
เรือง
เป็นจั่ง
แม่น
โสริน
ซี้เนาะประวัตินี่เนาะ
เจ้าของบ้านเขานี่นายเหลืองหรือเตรื่อง
เออ
24.5 อ๋อ
น่าจะเป็นคนเวียดนาม
แม่นแหละ
คนยวนสมัยนั้น
แม่นแหละเรื่องเรื่อง
24.5 ตอนนี้
อืม
แบบประเภทแม่น
ปีเท่าไหร่
อืมเจ้าของ
แม่นแม่น
24
โอ้
25
ป้าอันอุปกรณ์การขนเอาเครื่องมานี่ก็หลายขั้นตอนเนาะยาก
100 ปีอะ
แม่น
เป็นอย่างนี้
อันนั้นอันวิธีผสมบ่ให้เป็นอันนั้นอันปูนอิฐนั่นก็โอ้ป้าสักคนสมัยแต่ก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าปัจจุบันนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว
พอได้แล้ว
บ่ได้บ่ได้ปัจจุบันเฮ็ดบ่ได้เด้อ เอาน้ำอ้อยผสมกับ ปีหยังแล้วไปเอามาเป็นปูน
อืม
ปัจจุบันเราล่ะเฮ็ดบ่ได้แล้วหมดแล้ว ป้าสุดยอด
อันเล้าเข้านั้น
อันนั้นเราเข้าไปทางหลังก็ไปได้นะเบิ่งได้นะ
เล้าเข้า
อันเล้าข้าวนี่น่าจะเกิดตามหลังนี่
น่าจะเกิดตามหลัง
เล้าข้าวนี่ อันนี้น่ะเกิดก่อน
แต่ว่าก็สร้างด้วยไม้ด้วยหยัง
โดยแม่นแหละมันก็คล้ายๆคือเดียวกับทางลาวเราแถวชนบทนั่นล่ะแบบนี้ก็ยังมีอยู่
แต่สิบ่แม่นใหญ่ปานนี้ก็สิเป็นเล้า ห้องเดียวห้องเดียวนะ
อืม
อันนี้แหละเนาะจะว่าเนาะประตูเหล็กนี่เนาะ
อืม
เอามาแต่ฝรั่งเศสหมด
แม่น
มันบ่มีหยัง ป้า
เล่าจะสมัยก่อน
เรือนโบราณ
แสดงว่าคนที่นี่เอาลายแห้ง
ตั้งแต่สมัย
เออสิรวย
นี่
ฝรั่งเศส
ขนาดเนาะเราเขาใหญ่
ด้วย
ปกครอง
ขนาดนี้เนาะ
ดูบ้านก็สั่งมาจากฝรั่งเศสอ่ะ
ประเทศไทย นี่เหล็กเลิกนี่เอามาแต่
พวกคอนพวกอะไร
คือแบบมหาเศรษฐีเลยเนาะ
ฝรั่งเศสหมด
มันก็บ่ธรรมดา
โอ้ทุกวันนี้ก็ เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนี่
แม่นบ่นั่นเนี่ย
ก็น่าสิแบบเป็นคนมีแหละ
มันจะบ่เป็นละ
คนมี
มีสดแล้วจะมือเจ้าเขียว
มันเป็น
แม่
นี่คือเล้าข้าวท่านผู้ชม
เราต้องเป็นที่หนึ่ง
ใคร
เล้าข้าว
เราเข้า
โอ
สมัย้เมื่อ 100 ปีที่แล้วบ่
เล้าข้าวสมัย เล้าข้าวเฮือนหลังนี้
ใครเอาเป็นได้หกโตเด้อ
เขาน่าจะเป็นแบบคล้ายๆคือ
เตาแก๊สก่อนนี่
คล้ายๆคือวังคล้ายๆคืออันครอบครัวตระกูลใหญ่ปีฉังเนาะสมัยนั้นน่ะนะ
แม่นผู้มีแท้
แบบผู้ห่างปรังมีหั่นล่ะ
งามโอ้เป็นครัวทางหลัง
ตอนนั้น
เด็ดเตาแก๊ส
เฉย
นี่นะ
เตาแก๊สโบราณบ่
แก๊สโบราณ
โอ้โหเบิ่งขอเบิ่งก่อน
เริ่มแตกร้าวแล้วนะ
โอ้มา
ของแห้งเตาโบราณเตาโบราณเนาะมีใหม่
บ่ เตาธรรมดา
โล
ยังมีกระเบื้องมีอย่างอยู่โบราณดอก
นี่ โอ้เขาจะใส่ไปในท่านผู้ชม
นี่ไงเหมือน
แน่นนะ
โครงเหล็กสมัยก่อนคือมัน
แอบส่องดูได้ไหมเนี่ย
แน่นหนาเนาะ
อืม
ซ้ำกับคุกเลยเนาะ
อืม
หนาจะสนาพึดเลยลึกนะ
อืม
โอ้
ว้าวเขาเจ้าก็เก่งเนาะ
ดูผนังนี่คือสีนาขนาดเนาะ
คนสมัยนั้นเขาเจ้าก็เก่งเนาะ
โอ้เนี่ย ดูแล้วก็
เก่งนะ
ดู
ครับ
ฮู้จักประดิษฐ์ฮู้จัก
ดูความหนา
ออกแบบเฮ็ดจั่งใดจั่งใดอะเนาะ
เขาทำงานแบบได้ที่ดี
อืมอืม
เขาก็เก่ง
มากเลย
มันคือสิเป็นตะเมื่อยเนาะเฮ็ดเลยเนาะ
จังพ่อแหละหัวคิดเขาเจ้าคน
อันนี้
ต่างประเทศนี่เขาเจ้าหัวดีอยู่แล้ว
ดูหนารุ่นนี้โดนอันปืนยิงกับบทะลุเลย้เนาะ
โอ
โอ้โหประตูนี่ประตูเขาอย่างหนาเลยเนี่ย
จนสามารถออกแบบได้ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใด
แต่ว่าปู
ประตูเนี่ยแบบสุดยอดเลยอ่ะ
นั่นแหละ
นของเขาก็เหมือนปูนบ้านเราอยู่เมื่อ 100 ปีที่แล้วนี่
โอ้
เอาอยู่บ่ฮู้สิถ่ายให้
โอ้
จับผู้เจ้าถ่ายให้
โอ้ใจ
สร้างภาพ
อิฐปูน อันนี้ก็สมัยเฮานี่นี่ดัดแปลงเอาเนี่ยมาใช้
เออเอาโทรศัพท์เจ้ามาเป็นมือ
อันนี้
สมัยนั้น
เจ้าเจ้าที่ได้โพสต์เฟซ
เนาะ
นี่
โอ
งามเป็น้ตาสร้าง
รอดูปิด
หลังคาห้อย
อ๋อเอาบ่แม่ถ่าย
ครับ
รูปบ่
ถ่ายอยู่บ้านโบราณเนี่ยเอา
มันไม่น้อยมาถ่ายมันเดียว
เออพากันมาถ่ายแม่นแม่น
แม่ไปแล้วมันน้อย
เออถ่ายค่อยนำ
มาเลย
ถ่ายค่อยนำ
อ่ะให้
ตอนนี้ท่านผู้ชมสาวโยกับทีมงานแล้วก็ แม่ๆพี่ๆทั้งหลายกำลังจะพากันเดินทางไป สถานที่ใหม่เนาะวันนี้ทีมงานพาเราทัวร์เต็มที่มีแต่พวกเราที่เหนื่อย ทีมงานเต็มที่พาไปเลาะ พากันเดินทาง
ได้คันเราเห็นมันเป็นแบบนี้นะถ้าเอาลงน้ำแล้วบ่เบาเลยมันไข่มันเปียกมาแล้ว
บ่ เออนั่นน่ะ
ต้องมีหอยเชอรี่มันมีไข่หอยเชอรี่เลย
บ่แม่นเป็นแนวนั้นบ่
เออ
บ่ฮู้ได้
คันแม่นเฮาบ่เอาลงน้ำแล้วมันก็สิเบานี่สองคืน้
โอ
นี่คืนนึงอีกสองคืน
สูตรเพิ่นเนาะ มีแล้ว
นี่ระหว่างที่รถไว้คืน บ่ได้ถ่ายรวมเลยเนาะ
ไปถามค่ะ ไปทาง
รวมหมดเลย
แม่นอีหลีแหละ บ่ได้พากันถ่ายรวมแม่นแหละ
โอ้ย มันมา
อ๋อ เขามันไกลนะ เขาสินั่นบ่
ไปถ่ายเอาแต่กูน้องหานบ่มี
เออ ไปบ่อนใหม่ละถ่ายรวมได้บัดนี้นะ
พอได้เป็นภาพที่ระลึกไว้
แม่น แม่น
มันถ่ายภาพมา ชื่อไว้เด้อ แม่นเลย
แม่นแหละ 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 ถึกแหละ ไปบ่อน ยังมีบ่อนงามอยู่บ่
มีครับ มีอยู่
โอ้ พากันถ่ายรูปภาพรวม
ทั้งทีมงาน
เออ นี่ <laughs> พากัน
ยายก็อยากเข้าไป ไปให้คนเบิ่ง
บ่มีหลักฐาน
เห็นคนหล่อๆ
ขอให้เดินทาง
อันนี้ว่ายังไม่แนะนำว่า โอ้ คนนี้คนนั้น
ครับผม กัปตันดัมซิ่งครับ
เข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นเลย ตอนแรกสิเอา
แม่น
สิเข้าไปกดติดตามให้
ครับ กัปตันดัมซิ่งครับ
พากันเดินทางไปอีกสถานที่ใหม่ท่านผู้ชม เอาคลิปสั้นๆ เนาะ คลิปนี้เนาะ